เดี๋ยวสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luckytree ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆแล้วเรากำลังจะกินข้าวกัน เราก็สั่งชาบูมากินครับทุกคน แต่ว่าเช้งไปเจอคลิปอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าคลิปอะไร
ใจเย็นพ่อใจเย็น ดูในจอนะ
นี่คืออะไรครับ นี่คือไขมันครับ ไขมันที่ร่างกายเราดูดซึมเข้าไป
คือ เขาทำการทดลองกันเว้ยว่าน้ำชาบูที่เรากินจากพวกเวลาเรากินชาบูอ่ะมันมีไขมันเยอะแค่ไหนและนั่นคือไขมันที่เขาเอาออกมาจากน้ำชาบูเว้ย
ไอ้ก้อนๆเหลืองๆที่เราเห็นในกระบวยนั่นมันคือไขมันเหรอ
เออ
ฮะ
แล้วฉันก็ไปเจอคลิป hack ของฝรั่งเหมือนกันว่าเขาเอาไอ้กระบวยตักน้ำซุปอะที่เวลาเรากินน้ำซุปชาบูอะ
เออ
เอาน้ำแข็งวางไว้ข้างบนแล้วก็เอาไปวนๆๆๆแล้วไขมันมันติดขึ้นมาเป็นก้อนเลย
พอดีเลยวันนี้นะครับเรากำลังจะสั่งชาบูมากินพอดีเพราะฉะนั้นเราจะมาพิสูจน์กันเลยว่าคลิปที่เราเห็นเนี่ยมันเป็น
hack หรือแหกถ้ามันเป็น hack จริงๆกูเข้าใจแล้วทำไมกูไม่ผอมสักที
<laughs> เพราะอะไร
อีเชงชอบซดน้ำชาบูมากๆโอ้ my god นั่นแหละมาลองทดลองกันดูไหนๆก็มีชาบูอยู่ตรงนั้น
ไป แต่ก่อนอื่นต้องกินชาบูก่อนนะ
เลิศจัง
One hour later.
นี่คือสภาพน้ำซุปชาบูหลังจากเราสวาปาม <laughs> หมดนั่นหมดไปแล้ว แกดูความมันนี่แกดูมันตรงขอบดิดูมันตรงขอบกระทะดิล็อก
โอ้
มันตรงขอบกระทะอ่ะ
ทุกคนเห็นไหมครับนี่คือแบบว่าน้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
คือเราไม่มีหม้อใหญ่ๆเราก็เลยใช้กระทะนะแต่มันก็น่าจะไม่ต่างกันหรอกนะทุกคนเนาะดูดิ นี่ดูขอบตรงนี้ดิ
นั่นน่ะโอ้โห
นี่คือการแยกชั้นของน้ำมันกับน้ำซุปค่ะทุกคนค่ะ
เราจะลองทำแบบไหนกันดี
เราลองแบบแฮกก่อนไหมเดี๋ยวเช้งเอาอีกระบวยเนี่ยไปล้างแล้วก็ไปใส่น้ำแข็งมาแล้วลองแบบฟิงฟิง
ลองแกว่ง ใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าเอาน้ำแข็งใส่แล้วอะไปสวิงสวิงสวิงปุ๊บอะไขมันมันจะติดแห้งกลางตามก้นเนี่ยมาเลยเว้ย
น่าลองดูนะครับ
ลองแต่เดี๋ยวไปล้างก่อนตอนนี้ไม่ไหวสภาพย่นมากลองด้วยกระบวยอันจุ๋มจีมานี่ก่อนนะคะ ชวิงชวิง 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 เห็นไอ้ที่เป็นติ่งน้ำนั่นปะ
ต้องตะแคงนิดหนึ่งทุกคน นั่นแหละครับ
เดี๋ยวเราเทน้ำแข็งออกแล้วมาชันสูตรกันนี่เราเทน้ำแข็งออก โอ้ นี่แค่ชวิงชวิงนิดเดียว โอ้ my god ทุกคน โอ้ โอ้
ทุกคนเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เทียนน้ำตาเทียน
เหมือนน้ำตาเทียนมาก
นี่คือไขมันจากแค่ช้อนเล็กๆอะทุกคน
แล้วถ้าเราใช้กระบวยใหญ่อะ
จัดไปเดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้นี่ลงมาก่อนนะคะทุกคนมาคราวนี้เราจะลองแกว่งกว้าง
ๆตรงขอบอะเช้งตรงขอบอะ
ๆชี เราลองแบบแกว่งนานขึ้นไหม
ได้เลย
จะค่อยๆลอยกระทงไปอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ว่าอย่าเผลอทำน้ำซุปมันเข้าไปในน้ำแข็งนะเดี๋ยวน้ำแข็งมันละลายหมดนะคะทุกคน เราลองมาเช็คกันดีกว่า
อ่ะลองดูครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้อง เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน นี่เดี๋ยวชิงจะเอาน้ำแข็งเนี่ยลงแก้วโคนันของเราก่อนนะคะ
นะเดี๋ยวค่อยพลิกให้ดูโอ้โหไม่ต้องพลิกก็กูเห็นแล้วโอ้โห
อู้
Oh my god ไขมันทั้งนั้นเลยครับทุกคน
แกมันเหมือนเทียนเลยอ่ะ
เราก็จะขูดน้ำตาเทียนนะครับลงไป
เดี๋ยวว่านี้ขอจับมือ
ขอสัมผัส
อุ้ย
ได้ไหมจ๊ะ
อีมันก็ขึ้นเหมือน
อุ้ยมันมาก
มันคือมันหมู it's like a มันหูเหมือนเราจับเนยอ่ะทุกคน
โอ้ my โอ้ my
Oh my god
อีสเป็นแผ่นหนามาก
นานมากเพราะว่าเราวนนานมากไง
โอ้โห
ดูดิ
โอ้โหหนามาก
โอ้โหก็ยังคงขูดกันต่อไป
ทุกคนครับถ้าเราร่วมกันกินชาบูเนี่ย สักพันครัวเรือนเนี่ยเราเอาไขมันไปถมถนนได้เลยทุกคน
เอาไปทำไมก่อน
เยอะมากดูดิ
เยอะมากแต่ว่าคือเรามานั่งชวิงชวิงอย่างเงี้ยล็อกชั้นหน้าก็ไม่เสร็จอ่ะ
โอ้
เราเอาแบบใหม่ไหม
แบบใหม่คือ
เอาน้ำแข็งโค้งไปเลย
ได้เลยเราจะลองสาดน้ำแข็งโคร่งลงไปดูเลยครับว่าไขมันมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเยอะแค่ไหนนะครับ
จับตัวไหม แล้วมาดูกันว่าชาบูหนึ่งหม้อที่เรากินกันแค่2คนเนี่ยมันจะออกมาเป็นไขมันขนาดไหน
ได้เลยไป
น่าจะง่ายกว่า ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปหมุนฟิ้งฟิ้งฟิ้งมันจะพันติดอันนี้มาปะ
ลองดิ
ชูวิงชูวิงชูพิงชูวิงชูวิงชูวิง
เกลียดซาวประกอบมาเลย
<gasps> แก
เคลือบไขมันทุกคน
แค่เอาน้ำแข็งลงไปเนี่ยนะ
ออกมาเป็นเสื้อผ้าเลยนะครับ
เคลือบช็อกโกแลตแกดูดิ
โอ้โห
มาเป็นเปลือกอย่างนี้เลยอะ
เอ้ย
นี่แค่แบบชวิงนิดเดียวเองนะ
นี่ใส่ลงไปเลย สาดลงไป น้ำแข็งสาด
หนาวมือ นี่มันเริ่มก่อของน้ำแข็งแล้วดูดิ
เนี่ยใส่ไปปุ๊บ
เกาะปั๊บ ยังไม่ทันอะไรเลยแล้วนี่อะไรวะเนี่ย ใครลืมช้อนไว้ในกระบะน้ำแข็ง
ฟอสซิล ฟอสซิลฟอสซิล
คือดูดิยังไม่ทันอะไรเลยแกเหมือนแบบ
โอ้ my โอ้ my นั่นไม่ใช่น้ำแข็งนะ
นี่ไขมัน แก feel เหมือนเวลาที่แบบพรมน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนแล้วก็ดูเลขกันอะเนี่ยตีเลขเลยมา
ถึงขั้นตอนที่เราจะสะสมนะครับทุกคน
เราจะค่อยๆสะสม
สะสมไขมันให้ได้มากที่สุดนะครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าชาบูหม้อเนี้ยที่เรากินกันแค่2คนเนี่ยมันจะไขมันเยอะขนาดไหนวะ
อ่ะไป
เราค้นพบว่าตะเกียบเป็นอุปกรณ์ที่ดีกับ
เป็นทูจุ๊บ โอ้โห
กูคิดว่าชิ้นนิดเดียว
มันน้ำแข็งหรือเปล่า
ไม่ใช่
มันไม่ใช่น้ำแข็งนะทุกคน
ประเด็นดูนี่ดูนี่ดูนี่ดิ
ถ้าเราหยิบขึ้นมามันจะเป็นแบบยาวๆไหมอ่ะ
อุ้ยหลอกมันติดขอบกระทะกูเลยเนี่ย
โอ้ my god
ดูดิ
โอ้
โอ้
ดูตรงนี้นะครับ โอ้โห
เลยอ่ะ
โอ้โห เป็นปึกเป็นปื้อปื้อ
นี่คือที่เราตักขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง หน้าตามันอาจเหมือนมะพร้าว แต่ไม่ใช
มะพร้าวแก้ว่ มะพร้าวแก้ว
เดี๋ยวขอค่อยๆช้อนออกมาคือมันอะยากเพราะว่ามันมีความไข่ของแบบไขหมูอะ
อ่าใช
ด้วยกับ่มันปนกันอีลุงตุงนางไปหมดนะคะ
ครับ
Eventually.
ทุกคนคะ เราสองคนช่วยกันตักนานมากจนตาจะเหล่แล้วค่ะทุกคน
<laughs> เหล่แล้ว
<laughs> คือมันยังเหลืออยู่นะเนี่ยสังเกตดีๆจะเหลือแบบเนี่ยอย่างเงี้ย
มีบ้างมีบ้าง
เล็กๆน้อยๆอยู่
เอาเท่าที่เราตักขึ้นมาได้นะครับ
ก็นี่ขนาดเอาเท่าที่เราไหวแล้วนะคะก็อยากจะขอเตือนคนที่ชอบกินชาบู ว่าสิ่งนี้นั้นอยู่ในน้ำซุปชาบูของคุณ นะคะ เจนนี่ไม่ใช่เห็ดหูหนูแต่อย่างใด
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่แมงกะพรุนด้วย
ไม่ใช่นะครับ
มันคือไขมัน
โอ้ my
ที่พูดเลยว่าเราก็ตักออกมาไม่หมดนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพื่อพิสูจน์
อ่า
ให้ทุกคนเห็นว่าเขาคือไขมันจริงๆ
ใช่
ไม่ใช่กากหรืออะไรแปลกปลอมที่มันเป็นแบบอยู่ในเศษน้ำ
อ่า
เราจะทำการ reverse ระบบอีกรอบหนึ่ง
เราจะทำการย้อนกลับไปให้เขาไปเป็นน้ำมันนะครับ
จะลองเอาไปทอดดูซิถ้ามันทอดสิ่งของได้ก็คือนั่นแหละค่ะน้ำมันนั่นแหละค่ะไขมันหมู
อ่ะลองดู
พร้อมกัน แล้วใช่ไหม
มา
มาลองดู ชึบ
ว่ามันจะเป็น
โอ้โหล็อก
น้ำมันที่ทอดได้ไหมนะครับโอ้โห
ยังไม่ทันไร น้องเขาละลาย
โอ้
แตกตัว แล้ว
โอ้ my god
จ้า ทุกคนคะ ถึงแม้จะมีเศษวิญญาณหมูปนไปบ้าง แก
ฟังเสียงฟังเสียง เสียงน้ำมันชัดเจนอ่ะทุกคน
อุ้ยดีด้วยระวังนะคะคลิปนี้เราถ่ายกันแบบ อยากจะถ่ายก็ถ่ายเลย มันจะไม่
ใช่
แล้วจะมีน้ำซุปปนนะคะทุกคนคะ
โอ้โหดีดดีดเป็นม้าเลยครับทุกคนโอ้โห ว้าว
คลิปนี้เราไม่อยากจะถ่ายก็ถ่ายเลยเราก็เลยไม่มีอุปกรณ์ในการทอดเราเหลือแฮมโง่ๆอยู่นะ เราเหลือแฮมโง่ๆอยู่ในตู้เย็นนี้ชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายนะคะขออนุญาตทอดอีนี่แล้วกัน
ทอดแฮมแล้วกัน
ทุกคน ดูนั่นสิคะ คืออีเช้งเข้าใกล้ไม่ได้โอ้โหมันดีสูงมาก แกมันดีรุนแรงมากเลยน้องอย่าโกรธดี คือโอ้โหจะพีแกพีไม่ได้นะคะทุกคนจุดนี้ ร้อนร้อนร้อน
อ่าหลังจากต่อสู้กับการกระเด็นของ <laughs> หลังจากการต่อสู้กับน้ำมันครับที่กระเด็นกระดอนนี่ก็คือนะครับน้ำมันรัวๆเลยทุกคนที่ทอดแฮมเสร็จแล้ว
สรุปนั้นก็คือพิสูจน์แล้วว่าเขาคือน้ำมันจริงๆ เห็นไหมมันคือไขมันหมู
ครับ อือหือ
ก็นั่นแหละสำหรับใครที่ชอบกินชาบูก็พยายามตักออกบ้างนะคะไอ้น้ำซุปที่มันแบบเป็นไขมันลอยอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย
ครับ เออใช่
เข้าใจว่ามันน่ากิน
อืมใช่เพื่อนเราบางคนนี่ไม่กินเลยนะพวกของทอดอะไรเงี้ยแต่แบบชอบชาบูมากเพราะมันเป็นต้มๆน้ำๆไงไม่มีน้ำมันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับนี่น้ำมัน
สดน้ำ แค่จะบอกว่าเราตักน้ำซุปออกตักไอ้พวกไขมันที่ลอยๆอ่ะออกหน่อยเพื่อเราจะได้กินได้แบบ
เออ ใช่
healthy ขึ้นนะคะ
ใช่กินได้กินได้แต่ว่าก็หลีกเลี่ยงบ้าง
สรุปนะคะคลิปนี้การเอากระชอนกับน้ำแข็งไปชวิงชวิงชวิงเอาไขมันออกมาจากน้ำซุปนั้นเป็น
อืม
hack จริงๆคือมันทำได้จริงมันช่วยแยกไขมันออกมาจากน้ำซุปได้จริงๆนะ
เย้ ใช่
ก็นั่นแหละฝากทุกคนดูแลสุขภาพการกินกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ครับ
ถ้าชอบอยากให้เราทดลองอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับคลิปนี้ก็ขอไปกินชาบูต่อก่อนนะครับ
คลิปนี้ ไม่ไหวแล้วต้องเก็บกวาดก่อน
เออ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วไงต่อครับเนี่ยเละเทะมากเลย
ก็เมื่อกี้เป็นชาบูแล้วเราก็เอาน้ำแข็งไปแกว่งให้เขากลายเป็นก้อนไขมันแล้วก็เอามาละลายทอดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาน้ำแข็งใส่กลับเข้าไปใหม่ให้เขาเป็นก้อน
ใช่ อ๋อ ใช่ โอ้ <laughs> ทำไปทำมา
นี่ไงแล้วมันก็กลับไปเป็นก้อนน้ำแข็งใหม่ก้อนน้ำอะไรว่าก้อนไขมันใหม่เหรอ
<laughs> จริงด้วย
Amazing